ไหวไหวไหวกา
ไหวกัดไหวเลย เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันตรงกลางช่วยกันยัด JK
เพื่อนกับเล่นตรงกลางกับเล่นตรงกลาง
ยัดไปยัดไปเราไหวปิดตัวชุบด้วย เอาปืนบนรถเอาปืนบนรถปิดตัวชุบปิดตัวชุบ กืนแล้วมึงกืนแล้ว JK โหไหวจัดไอ้เหี้ยไล่ปืนไล่ปืนบนรถไล่ปืนบนรถไล่ปืนบนรถดิ เฮ้ยขึ้นรถไอ้เหี้ยปืนขึ้นรถไปไล่ปืนขึ้นรถไปไล่ปืนไอ้จ้อยไอ้จ้อยขึ้นรถไปไล่ปืน
ปืนมันหน่อยไล่ปืนมันหน่อย18
เร็วมันสองคันเลยขึ้นรถไปไล่ข้างล่างมันคือแล้ว มันด้วยกันอย่าแยกปิดให้ได้
พี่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 
ไปอุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์บน
ไปช่วยเขาผีก่อน
สายหลังแตก
ลงไปตรงลงแล้วพี่
ลงไฮเวย์ลง
แล้วเหินเหินลงเหินลงแล้วน่ะ
ลงแล้วทางเข้าเมือง
เหินลงไหน
ตำรวจ
ทางเข้าเมือง
เอ็ม
บัมสเปกันไปมึงบัมสเปกันไปมึงจะไปไหน
รีบช่วยนะโฟกัสเพื่อนนะ เอา
ไอ้หมดหลังไอ้หมด
ไปดีกว่า
ตอนอยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหน
อยู่ตรงโมงพี่ตรงโมง
ได้แล้วมึงก็ไปหาเคสอื่นรอเพื่อนเลย
หมดหมดรอเขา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 หมดแล้ว
เฮ้ยบนเขาผีมีกบเผาอีกคันนึง
เอาดิเอาดิเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
ไล่ไล่ไล่รอเพื่อนรอ
ญาติมันจะมานะมึงไหวนะ มันไปไหนแล้วอ่ะ
มามึงต้องอยู่ด้วยกันด้วยมาช่วยกันเลยไหว
ที่ไล่อยู่กับกูนี่แซมปะ
ดูพี่ดูเด็กมันเหินไปทาง
ตกตกตก
พี่ตกพี่ตก
ฆ่าด้วยฆ่าด้วยเอาเคสเพิ่ม
ตำรวจอยู่ตำรวจอยู่ตำรวจอยู่
ที่เหลือหาเคสรอเพื่อนเลย
ผีกบเทากบเทา
รอรอเคสหนึ่ง
กบ350ก็เดี๋ยวบอกเวลารอดด้วยดิ
เทล่าใครออกอุโมงค์มา
แล้วมันเหินตรงถนนแล้วไปบ้านเขาบ้านเนี่ย
เฮ้ยกูเจอมันเอาปะ บอลส้มบอลส้มบอลนี้เทล่าดำเทล่าดำมัน
เวลาเท่าไหร่คุณพี่หน่อย
คันนั้นเหรอโอเค
ไอหาตัวหลุดต่อก็ได้
โอเคน่ะมีเคสนึงนะ
เนี่ยแต่ตัวหลุดตัวหลุด
เทานะอยู่ที่
เคสอ่ะกูอยากให้ปืนบอกห้าแบบ
มาดิมาดิ
ไปรอ
ยิงได้ปะมีปืนปะ
อยู่ข้างบนเลยนะเว้ย ไล่มันอ่ะไม่ต้องให้มันขึ้นไปอ่ะ
ตรงไหนแล้ว
เฮ้ยเอากรุ๊ปเรามาดิเอากรุ๊ปมาดิเนี่ย3 3 R33มันเหมือนกันสีดำเอามาดิเอากรุ๊ปใหญ่มาดิไอที
ตรงไหนแล้วตรงไหนแล้วตรงไหนแล้ว
ตรงบอลส้มเลยอุโมงค์มานิดนึง ตรงเก็บเหล็กอะตรงเก็บเหล็กอะเก็บเหล็กอะ
จะไปไหน
บัมดิบัมดิเอาดิเอา R33ดิ R33ดิสวย
ฟังมันมีมันเพื่อนญาติมันอยู่ตรงหลังเขาโคเคน
รีบปิดมึงรีบปิดดิรีบปิดดิไปช่วยเพื่อนต่อ
ไปเอามันต่อรอก่อน มาด้วยกันมาที่เดียวกันก่อน
เฮ้ยมันเยอะนะเว้ยเอามาให้หมดทุกคนนะเว้ยพวกมึงอะมาให้หมดทุกคน
ไปเลยไปเลยไปเลย
C8 สีขาวมัน C8 สีขาวมันแล้วก็ R3 R33 ดำ
มันจะไปใหญ่นะ
มาดิมาดิเราเยอะเปล่า
มันจะไปใหญ่นะ
เก็บเล็กไหวถ้ามึงไปด้วยกันเฮ้ย
มาให้หมดมันเยอะนะมาให้หมดมาให้หมด รวมให้หมดทุกคน
นะอย่าลืมนะมีเวลาคุกกันนะ
มาเลยมาเลยมา
พี่โฟกัสคันนี้
สีขาวนี่หน่อยดิโฟกัสในรถสีขาวนี่หน่อยสีขาวเนี่ย
ชมพูเปลี่ยนสุดพี่นะ
หน่อยแจ็คตีแจ็คตีแจ็คตีช่วยได้หน่อย
เฮ้ยแต่พี่เห็นป่ะรถสีขาวมันเนี่ยรถดูดมันอ่ะ
เออเอาดิ
รถดูด
เหมือนเดิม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 
ยิงไปดิใครมีปืนนวดไปเลยพี่นวดไปเลยนวดไปเลย ไม่ต้องกลัวกระสุนหมดใครมีปืนนวดไปเลย
เฮ้ย
เพื่อนหล่นนะเพื่อนหล่นนะเพื่อนหล่นนะ
ไอ้เหี้ยชัวร์ไหมเนี่ยมึงไหวใช่ไหมมีคนเท่ามันใช่ไหม
มาหมดไหมมาหมดไหมมาหมดไหม
มาให้หมดนะเว้ย
เยอะนะมันเยอะนะบอกก่อน ตกแล้วนะ
จะพังแล้ว
มันเยอะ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 
เราก็เยอะถ้ามาหมดอ่ะเราเยอะเรา10 กว่าคนเลยเรา20ในวอลไอ้เหี้ยมาให้หมด วนรอเพื่อนมึงเอาปืนบนรถดิ
ไม้หมดไม้หมด
วอไม้หมด
เลยเอาง่ายคือขับเลยมาทางขึ้นเมืองบนขับเลยตีเหล็ก
วนรอเพื่อนวนรอเพื่อนมาให้หมดมาให้หมดนะทุกคนนะถ้ายังไม่ถึงพูดดิ ถ้ายังไม่ถึงถึงหมดแล้วนะ
ตกแล้วมันตกแล้ว
ใครยังไม่ถึงพูด
ปืนอยู่นะปืน ปืนอยู่นะ
มันลงแล้ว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 
มาเซตมาเซตมาเซตถอยมาเซต ถอยมา
ยิงนวดไปฟังยิงนวดไปให้มันเสีย
ยิงรถไปเออถอยมาเราอย่าเพิ่งลง
ถอยอย่าเพิ่งลงอย่า
โฟกัสปืนบนรถด้วย
เอาตูดเข้าก็ได้อะ
ถอยเออสวย
รถผมพังนะ
ถึงหมดแล้วใช่ไหมถึงหมดแล้วใช่ไหม
รวมเยอะมันรวมเยอะนะ
ลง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 วิ่งใส่เลยกิจการวิ่งใส่เลยมา
ปืนอยู่ด้วยนะพี่จอยพี่จงพี่จอยอ่ะ
อยู่พี่อยู่
เวลาคุกมันเยอะไม่ต้องกลัวเล่นไปไหวแล้วไหวจัดเงาดิ มีเพื่อนด้วยมาเล่นด้วยกัน ชนเลยมา คุยกันคุยกัน
มามึงมาไม้มึงมาไม้
มาด้วยกันเล่นด้วยกันตรงกลาง
ศพเพื่อนนะ
ไปดิไปชนดิ
ไหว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 โดบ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 เล่นดีเล่นอะไรดีโดบ
ไป ไหว
มาดิมาดิมาดิ
ไหวไหวไหวกา
ไหวจัดไหวเลย เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันตรงกลางช่วยกันยัด JK
เพื่อนกับเล่นตรงกลางกับเล่นตรงกลาง
ยัดไปยัดไปเราไหวปิดตัวชุบด้วย เอาปืนบนรถเอาปืนบนรถปิดตัวชุบปิดตัวชุบ กืนแล้วมึงกืนแล้ว JK โหไหวจัดไอ้เหี้ยไล่ปืนไล่ปืนบนรถไล่ปืนบนรถไล่ปืนบนรถดิ เฮ้ยขึ้นรถไอ้เหี้ยปืนขึ้นรถไปไล่ปืนขึ้นรถไปไล่ปืนไอ้จ้อยไอ้จ้อยขึ้นรถไปไล่ปืน
ปืนมันหน่อยไล่ปืนมันหน่อย18
เร็วมันสองคันเลยขึ้นรถไปไล่ข้างล่างมันคือแล้ว มันด้วยกันอย่าแยกปิดให้ได้
ทีบพี่ทีบให้
ต่อยไปต่อยไป
เพื่อนด้วยมึงรีเพื่อนด้วยมึงรีเพื่อนด้วย
เลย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 
มันเจ็บหนักมันเจ็บหนัก
ปิด
โดนกูต่อยเจ็บหนักมาก
มายัดดิมายัดดิมีปิดคืนแล้วมึงคืนแล้วไล่ปืนบนรถพอไปไล่ปืนบนรถไอ้จ้อยไปไล่ปืนบนรถไอ้จ้อยไปไล่ปืนบนรถ ไปไล่ปืนรถไปไล่ปืนบนรถ ไปไล่ปืนบนรถดิ
คนปืน3-4 คนเนี่ยบนรถมันอ่ะ
ไปไล่ดิมึงไปไล่ดิ
สามคนเนี่ยไล่อยู่ไหวมึงไหว
ฮาคีด้วยมีฮาคีไหมฮาคีตำรวจมา
มีไม่มีมียูมี
กลางดิกลางดิกลางเลยกลางเลยสวย
คีแล้วคีแล้ว
มึงห่อเลยแล้วไล่ปืนบนรถ เคลียร์ยังเคลียร์ได้ไหม
ห่อแล้วขึ้นรถเอามาไว้ในวงก่อนก็ได้นะ
เปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
ไปเคลียร์ได้ป่ะในวงอะเคลียร์ให้ได้ดิ
มึงมาเคลียร์รถบนรถดิ
ล่วง18ล่วง
สวยตรงไหนล่วงบอกกูดิ
เคลียร์บนรถเคลียร์บนรถ
เฮ้ยมึงมารถด้วยออกมารถด้วย ไอ้เหี้ยนี่อยากวัดกับปืนศูนย์กูนะ
เลิกเล่นไม้ได้แล้วเหลือน้อยแล้ว
มาปิดดิมาปิดดิ
รถอีกแล้วยิงหน่อยยิงหน่อยพี่จอย
ไอ้เหี้ยมาไล่ปืนรถหน่อยขึ้นรถมาข้างในวงไฟอะเข้ามามาปืนรถด้วยเนี่ยมันรอดข้างนอกวงเนี่ยมา
เอาให้หมดเอาให้หมดในวง
ไปเอารถไปเอารถมาไปเอารถไปเอารถมา
ไม่มีรถว่ะเฮ้ยห่อหน่อยไม่มีกล้องไม่มีห่อ
อะไรอ่ะ
ไปเอารถมาไปเซตของไปแล้วมึงก็ไปไล่ปืนรถด้วยอย่าช้าอย่าช้าทำไมไว
ฝากศพหน่อยพี่ดูแนว
เข้าไว้เข้าเออไปเอารถมา
มันชุบหน่อยทีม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 หน่อย
ปิดหน่อยปิดหน่อยปิดหน่อย
เฮ้ยมึงปิดให้ได้ดิ เตะเตะเฮ้ยปืนบนรถอีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ห่อเลยห่อที่เหลือห่อ ห่อไป ห่อไปเลย
มันชุบเพื่อนตอนนี้มันชุบเพื่อนตอนนี้เหรอตรงข้างบน
สวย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 ตื่นตื่น
ออกมานะผมห่อมาแล้วนะห่อมาเลยมึงได้เปรียบห่อมาเลย
ยิง
มึงตื่นมึงตื่นห่อมึงตื่นห่อมึงตื่นห่อมึงตื่นมันอุ้มไปทำที่อะไรไม่ได้มึงตื่นแล้วมึงตื่นแล้วมึงตื่นแล้วห่อมึงตื่น
เฮ้ยมันจะหมดมึงปิดก่อนดิปิดก่อนดิปิดก่อนดิฮาคิยังมีปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนปิดให้ได้ ไอ้เหี้ยนี่ตื่นได้ไงอ่ะ
อย่าเสียระดับเสียระดับปืนด้วยนะ
ตัวปืนมันดิ
บอกคนที่ว่า
วงเนี่ย
เฮ้ยไม่เล่นกูดิ
ปืนมันจะได้ปืนมันจะได้โฟกัสสองทาง
ปืนกินยาการปืน
ใครตายแล้วมึงห่อออกมึงปิดให้ได้ กลับกับเพื่อน
ปืนมันจะได้หลายทางไอ้เหี้ย
ไม่ได้โฟกัส
ตาย
ไม่ได้อะไร
ปืนตายปืนตาย
รีบปิดรีบห่อ
ตายคุย
ไปอย่าไป สวยพี่
ตาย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 
ว่าตื่นนะ
อุ้ยจะหมดแล้วฮะ
ชุบไปชุบไป ชุบไปชุบ
กูไล่กูไล่กูหน่อย
มึงกินยาการมึงโฟกัสอุ้มไปดิใครอุ้มมาปล่อยให้เขาคุยกัน
ไอ้เหี้ยมัน
มึงห่อดิใครยัง
ห่อเลยห่อไปเปก็ได้เปก็ได้ห่อก่อน
ห่อ
ห่อหมดก็เป
ห่อไปเลยน้อง
ปิดดีปิดดีเนี่ยตัวชุบอะ ห่อหมดก็ห่อเปอย่าให้มันอย่าทำตัวมีประโยชน์ห่อเป
ไฟอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเรื่องปืนหมดเลยอีกแล้ว
ใช่ไหมในไฟอ่ะ
หยิบไปดิหยิบไปดิ
ไปออกไปออกเลย
ใครมีห่อห่อเลย
ตำรวจ
เลยนะชื่นใจหน่อย
แต่ว่าไอ้ฮาคิหมด
หมดนะ
ไปออกไปไหนอ่ะ
ยาฮู
อาวุธด้วยนะครับเก็บอาวุธด้วยนะครับ
เก็บอาวุธได้โดบ
อาวุธด้วยนะครับ
เออ
ได้ได้เหี้ย
แล้วปิดช้า
ไอ้เหี้ยมึงให้ปืนตำรวจเล่นฟรีอีกแล้วไอ้ควาย กูแหกปากแทบตายสัตว์บอกให้ไล่ไอ้เหี้ยถ้ามึงไล่แต่แรกก็จบแล้ว
ปืนบวก5ยิงว่ะเหี้ย
แล้วศพออกมาศพหนึ่งนะมีใครเอาออกมาได้ไหมศพอ่ะ
เอาออกมาออกมาแล้ว
ศพ
ริวมึงบอกเพื่อน
โดนอยู่เก้ามารับได้ป่ะ
ขึ้นรถ ขึ้นรถเลย
ออกเลยออกเลยออกมาเลย
รีเซ็ตของแล้วก็ไล่ต่อไอ้เหี้ย
อยู่ไหนไปด้วยไปด้วยไปด้วยเพื่อนอยู่ไหน
พี่เลียวเนวผมอุ้มอยู่นะพี่
สวยสวยอุ้มไป
โอเค
เลยรอเลยรอเลยรอมันออกวงแดงเอามันต่อ
ที่ปืนมันยิงฟรีมากเว้ย
เอ้ยกูโดนมันซ้ำกูโดนซ้ำฝั่งซ้ายโอ้โหไอ้เหี้ยลวด
ดูเพื่อนกันหน่อยดิ
ได้ป่ะ33อ่ะ
อะไรนะ
มีรถกบปะ
รถกบไม่มีแล้ว
ประมูลอ่ะพี่ประมูลอ่ะแซ350อ่ะ2คันอ่ะ
ใครโดนอะไรมึงไปกระจายไล่ช่วยเพื่อนดิ
กูโดนตรงคูน้ำกูโดนตรงคูน้ำ
รอรับผมเลยรอรับ
ไหนคนน้ำไหนคนน้ำไหน
ซ้าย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 ทางออกทางออกแดง
มา
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วมาหน่อยมาหน่อย48 48ขาวนะมันอ่ะ
ใช่ไหมพี่ข้างนี้ป่ะ
เย่เข้ามารับเลยดิ
ตรงไหนนะดูเหล็ก
กำลังไปข้างในวงนี้ป่ะ
คูน้ำตรงที่เหล็ก
ไม่กบใครอ่ะ
แต่
มากินยากันยังกินยากันยัง
มีใครอยู่ในวงแดงวะ
เดี๋ยวมีใครอยู่ในวงแดงเปล่าไม่ออกเอา
จอยไปไหนพี่จอย
อยู่
ขับทะเลทราย
รถเนี้ย
นี่ใครเอามาหนอ
48ขาวนะพี่
ขึ้นเลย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 
ไปทางตลาดทะเลทรายครับ
เปลี่ยนที่นั่งเปลี่ยนที่นั่งเปลี่ยนที่นั่งแล้วไปเปลี่ยนที่นั่งแล้วไปเปลี่ยนที่นั่งแล้วไป
ใครยังไม่รอดป่ะ
โดนจับนะ
คิดเราโดนจับกันน้องปะไม่มีปะ
มีคนหนึ่งโดน
หลุดแล้วเข้าเขาขับพลาด
ไอ้กรุ๊ปใหญ่เราอยู่ไหนมาเซตทะเลทรายได้ปะตามใครวะ
มันพี่สามมัน
ผมกลับบ้านนะผมกลับบ้านไปเติมน้ำมันนะ
เติมในเมืองเติมอะไรก็ได้นะเว้ยบ้านไหนเหี้ยมันแบบดักทางออกได้นะเว้ย
เจอหน้าผับหน้าผับ
หน้าผับหน้าผับ
เต็มเลยเต็มเลย
บ้าน
ยิงคนยิงคนไหวไหวไหว
เต็มเลยหน้าผับหน้าผับหน้าผับทะเลทรายหน้าผับทะเลทรายหน้าผับ
เฮ้ยมึงเอามาดิไอ้เหี้ยตัวเดียวเนี่ยไม่ต้องไปหาเพื่อนไปเอากรุ๊ปใหญ่ไปเอากรุ๊ปใหญ่หน้าผับทะเลทรายไป
หน้าผับหน้าผับมาช่วยเพื่อน
มึงฟังกูนะรอบเนี้ยใครมีปืนนะมึงเล่นบนรถเลยนะมึงก็ไปไล่ปืนมันนะอย่าให้มันฟรีแบบรอบเมื่อกี้นะไอ้สัตว์
ล่วงเยอะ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 มากล่วงเยอะมาก
มาให้หมดมาให้หมด
ล่วงล่วงล่วงอีกล่วงอีก
มาเล่นมาเล่นมาเล่นใส่ถังเล่น
มาเล่นมาเล่นมาเล่น
ยิงกันหน่อย
มาให้หมดมาให้หมดมาให้หมดนะเหมือนเดิมนะ
หน่อยตอน
ซ้ำอยู่ยิงกันหน่อยดิ
แล้วมาแล้ว
หน้าผับหน้าผับเลยหน้าผับ
รถมันปืนขาว
ไปไล่ไล่ไปไล่
เนี่ยเอาปืนก่อนเอาปืนก่อนบนสีขาว
ไปได้ด้วยกันไล่ระยะระยะ
สีขาว
ระวังนะระวังนะ
สีขาว
เดี๋ยวดูให้
ฟังปืนลงหัว
ปืนรถกบด้วยปืนรถกบด้วยไล่หน่อยไล่หน่อย
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ไอ้โดนสามขัดหน่อย ไปกลับไปเล่นกับเพื่อนน้องกลับไปเล่นกับเพื่อนเลยกลับไปเล่นกลับไปเล่นกับเพื่อนกลับไปเล่นกับเพื่อนกลับไปกลับไปกลับไปเล่นด้วยกันตรงกลางกลับไปเล่นด้วยกันก่อนกลับไปเล่นด้วยกัน
เอาเพื่อนก่อนโดบเอาเพื่อนก่อนโดบเอาเพื่อนก่อน
อีธานตกแล้วอีธานตกอีธานตกอีธานตกนะอีธานตกนะ
ไปยิงหน่อยชุดตรงกลางยิงหน่อยตรงกลาง
ข้างหลัง สวย
บนรถยิงหน่อยดิบนรถบนรถบนรถ
โดบมาชุบเพื่อนหน่อยโดบมาชุบเพื่อนหน่อย
เฮ้ยเคมาเล่นตรงกลางดิกลับมาเล่นตรงกลาง
ตรงกลาง
มาเล่นตรงกลางกลับมาเล่นตรงกลาง JK JK
มึงเอาปืนรถหน่อยปืนมันฟรีจัดเอาดิไอ้จ้อยซ้ายมือมึงอ่ะ
อีธานลงให้แล้วอีธานลงให้แล้วอีธานลงไปแล้วนะ
เห็นไหมเนี่ย48ขาวอ่ะเอาดิ
ใครเห็นปืนบอกหน่อยใครเห็นปืนอีกบอก
มาเล่นตรงกลาง JK อย่าแยกกลับมาตรงกลาง
JK กลับไปเล่นกับเพื่อน
กันโดบเล่นกันชุบเพื่อนหน่อย
บัมรถมันดิ
มันเล่นตรงกลาดเนี่ย
โดนซ้ำโดนซ้ำโดนซ้
โอ้ยตายอีกแล้วชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เยอะมันลงเยอะมันลงเยอะ
ไอ้ที่นี่ปืนชนบัมรถมันออกไปดิ
สวยสวยสวย
บัมรถมันออกไป
คืนแล้วคืนแล้ว
เพื่อนมาตรงร้านเหล้านะร้านเหล้า
พี่ลิกอยู่นะพี่ลิกอยู่นะปืนว่างเปล่า
ห่อ
ร้านเหล้าร้านเหล้านะ
ยิงปืนได้ป้าปืนมันขึ้นรถอีกแล้วเฮ้ย
กลับมาเล่นกับเพื่อนหัวแดง
บัมรถบัมรถบัมรถด้วยบัมรถมันออก
มาเล่นกับเพื่อนหัวแดงกลับมาเล่นกับเพื่อน
มันอยู่ไกลเลย
บัมรถบัมรถ
มา
มาช่วยกูหน่อยได้ปะวะไอ้เหี้ย
เพื่อนไฟอยู่ครับลุงไฟอยู่ผับ
ไฟใหญ่อยู่ลุง
ผมอุ้มอยู่ผมไม่ช่วยได้ถ้าอยู่ในเมือง
จอยจอยอีกคันนึงปืนอีกคันนึงข้างหลังจอย48 48
ห่อได้นะ
ห่อเลยห่อเลยฟังกูห่อออกห่อออกเลยห่อไปเลย
ยิงให้ยิงให้
มึงคืนแล้วห่อไปเลย
ตลอลงแล้วตลอลงแล้วตลอลงแล้ว
เฮ้ยไอ สวยสวยห่อไปห่อไปห่อเลยห่อออก
ตัวไม่มีตัวนึงมีตัวนึง
ห่ออะไรได้ห่อออกไปก่อนห่ออะไรได้ห่อออกไปก่อนเร็ว
เลยห่อแล้วออกเลยก่อนตลอมา
ต่อยิงต่อ
ต่อรอให้หน่อยกดต่อรอให้หน่อย
เด้งดีเด้งดี
ออกไปเอาศพออกไปเอาศพออกไป
กดตัวร้อยหน่อยกดตัวร้อยหน่อย
ยากันมันมียากันอันตลออ่ะมันมียากันคนเดียวเองตลอคนเดียวเองเอามานี่
เลยปิดได้ปิดเลย
ตอนเราคนเดียวเองเฮ้ย
เล่นกันเล่นกันเล่น
ใครว่างป่ะมึงใครว่างป่ะ
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
โนว่าไหนโนว่าไหนน้อง
พี่
เฮ้ยเอากบปีเอากบปี
ที่เบิกรถที่เบิกรถที่เบิกรถ
ไอ้ห่อแล้วออกเลยออกห่อแล้วออกเลยออกเลยออกเลย ปิดไม่ได้ไม่เป็นไรน้องเอาให้ได้
ตรงที่พี่ห่อเปป่ะ
ไว้เอาให้หมดเอาให้หมดดิเคลียร์ได้มึงเคลียร์ได้
แล้วนะผมออกมาแล้วนะบอสผมออกมาแล้วนะ
ออกออกออกเลยออกเลย
ห่อได้ห่อไปเลย
ห่อได้ออกมาห่อได้ออกมาเพื่อน
ใครห่อแล้วมึงเงียบเลยมึงให้คนที่เหลือคุยกันมันรู้ว่า
เนี่ย ที่เหลือมันเห็นเปล่าเห็นเปล่าศพอ่ะรีบขึ้นดิ